สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูสุกัญญาศรีสว่างนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลอง วิทยาศาสตร์น้อยกัน นักเรียนคิดว่าวันนี้เราจะทดลองอะไรกันดีคะ ให้ทายเนี่ยเห็นจากขวดน้ำนักเรียนคิดว่าจะทดลองอะไร วันนี้คุณครูจะทดลองการไหลแรงไหลค่อยนะคะ วันนี้ การไหลแรงไหลค่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. ขวดน้ำ 2. น้ำนะคะ เอาน้ำใส่เต็มขวดอย่างนี้เลย 3. สีผสมอาหาร 4. เข็มหมุดค่ะ แล้วก็ 5. กะละมังนะคะ ที่คุณครูใช้แต่ถ้านักเรียนทำที่บ้านไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
นักเรียนทำแบบบันทึกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
การไหลแรงไหลค่อยนี้นะคะ ก่อนที่ นักเรียนจะ ไปทำกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองคิดก่อนนะคะว่ามันจะทำยังไง อะไรคือไหลแรงไหลค่อย การไหลของน้ำนักเรียนคิดว่าถ้าเราทำการเจาะรูของน้ำนะคะ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ย อันไหนจะไหลแรงกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ข้างบนหรือข้างล่างคะ ถ้านักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ให้นักเรียนนะคะ บันทึกในช่องแรกได้เลยนะคะ ก่อนทำการทดลองค่ะ ไปบันทึกกันเลย และเมื่อนักเรียนบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันค่ะ ในการทดลองนี้นะคะ คุณครูจะเจาะรู2รูค่ะ ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนให้มีระยะห่างกันนะคะ นักเรียนกะเอาได้เลยค่ะ โดยการที่คุณครูจะเจาะรูนะคะ ใช้นี่เลยค่ะ วัสดุของคุณครู คือเข็มหมุด2เข็ม นักเรียนเห็นไหมคะ นี่คุณครูทำเหมือนการรีวิวสินค้าเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะลูก <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะเจาะนะคะ น้ำสีขาวเนี่ยคุณครูกลัวว่านักเรียนจะไม่เห็นเวลามันไหลออกมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะผสมสีก่อนแต่นักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องผสมก็ได้ ไม่เป็นไร น้ำสีขาวนักเรียนก็มองเห็นนะคะ เปิดฝา นี่คุณครูใช้ที่ดูดสีนะคะ ดูดสีเข้าไปเลย เห็นนะคะ เป็นสีอะไรอะสีเหลืองแล้วนะ ฝานิดนึง แล้วครูก็กลับ หลังจากนั้น นักเรียนมาลองทำการทดลองพร้อมกับคุณครูนะคะ ว่าถ้าคุณครูเจาะรูข้างล่างและข้างบนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใส่ลงไปในกระมังนะคะ อันดับแรกเลยคุณครูจะเจาะรู เนี่ยค่ะมันจะมีเส้นของขวดอยู่คุณครูจะเจาะประมาณนี้ นักเรียน เห็นไหมคะลูกนี่นะคะเข็มหมุดนะ น้ำไหลไหม น้ำไหลไหมคะลูก น้ำไม่ไหลเลยเดี๋ยวมาเจาะอันที่สองกัน อันที่สองคุณครูจะเจาะประมาณข้างบนตรงนี้นะคะลูกคุณครูจะเจาะในแนวเส้นเดียวกันนะคะนี่คุณครูเจาะข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคุณครูก็จะเลื่อนขึ้นมาข้างบนเจาะตรงนี้ เต้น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 เห็นยังน้ำไม่ไหลนะคะแต่ ถ้าคุณครูเอาเข็มหมุดออกน้ำจะไหลไหมนะ นักเรียนคิดว่าไหลไหมคะ และถ้าคุณครูเอาเข็มหมุดออกทั้งบนทั้งล่างข้างรูไหนจะไหลมากกว่ากันนะ เดี๋ยวเรามาทำการดึงพร้อมกันเลยค่ะ คุณครู ดึงข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ดึงข้างล่างออกนะคะ นักเรียนเห็นน้ำย้อยไหมคะ นี่จะไหลนิดเดียวไหลแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นข้างบนแทบจะไม่ไหลเลยนะคะแต่จะไหลรูข้างล่างตรงนี้ค่ะ และนักเรียนสังเกตไหมคะมันจะมีฟองขึ้นข้างบน เห็นไหมคะเห็นไหม หลังจากนั้นถ้าคุณครู ทำยังไงมันถึงไม่ไหลถ้าคุณครูเปิดฝาล่ะเปิดฝาข้างบนตรงนี้นะ เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ นี่นักเรียนเห็นยัง ตอนนี้น้ำข้างล่างไหลเร็วมากแต่น้ำข้างบนเนี่ยออกแบบซึมๆนิดหน่อยนักเรียนคิดว่าเป็นเพราะอะไรเพราะคุณครูเปิดฝาใช่ไหมใช่ค่ะเพราะอากาศเข้าไปแทนที่ในขวดนะคะทำให้น้ำอะค่ะไหลออกมาได้แต่ถ้าเกิดคุณครูปิดฝาปึ๊บ ถ้าคุณครูปิดฝา อุ้ยคุณครูปิดไม่แน่น นักเรียนเห็นไหมคะ ไม่ไหลแล้วมันแค่ซึมออกมาเพราะอะไรคะเพราะไม่มีอากาศเข้าไปแทนที่ในขวดนะคะอากาศจะอยู่รอบตัวเรานะคะนักเรียนแต่ถ้าอากาศไม่มีที่อยู่มันก็จะออกมาไม่ได้ อย่างเช่นในขวดนี้นะคะมีน้ำอยู่เต็มขวดใช่ไหมคะและทีนี้เมื่อไม่มีอากาศเข้าไป น้ำก็ออกมาไม่ได้แต่ตอนนี้นะคะน้ำออกมาข้างนอก และอากาศเข้าไปแทนที่ นักเรียนเห็นฟองไหมคะลูก นี่คืออากาศเข้าไปแทนที่ในรูเล็กๆนะคะเลยทำให้น้ำออกมาแค่นี้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณครูเปิดฝา นักเรียนเห็นไหมคะลูก มันไม่ค่อยเห็น เห็นไหมคะ น้ำจะไหลแรงมาก ข้างบนเนี่ยไหลเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะไหลแบบค่อยๆ เห็นไหมคะ อุ้ยไหลแบบอ่อนมาก แต่ข้างล่างเนี่ยไหลแรงเลย เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ การทดลองของเราก็เสร็จสิ้นแล้ว ได้ข้อสรุปว่าอะไรคะนักเรียน ได้ข้อสรุปว่าอากาศอยู่รอบตัว แต่อากาศต้องการที่อยู่นะคะ และการที่น้ำจะไหลแรงหรือไหลค่อยเนี่ย อากาศเข้าไปแทนที่ในขวดถูกไหมคะนักเรียน และเมื่ออากาศเข้าไปแทนที่จะทำให้น้ำออกมาได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ในขวดเนี่ยค่ะ คุณครูไม่ได้เปิดฝา อากาศก็เข้าไม่ได้ อากาศก็ไม่ได้เข้าไปแทนที่น้ำทำให้น้ำไหลค่อย แต่เมื่อไหร่ที่คุณครูนะคะ ให้อากาศเข้าไปแทนที่นะคะ จะทำให้น้ำไหลเร็วขึ้น เหมือนกับว่าอากาศอะค่ะ เข้าไปแทนที่ในขวด แล้วก็น้ำก็ออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณครูปิด อากาศเข้าได้ไหม ไม่ได้ เมื่ออากาศเข้าไม่ได้ น้ำก็ออกไม่ได้นะคะ นี่คุณครูปิดไม่เสร็จ เห็นไหมคะ น้ำก็ค่อยๆเห็นยัง น้ำก็ค่อยๆไหลลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เปิดพุ่งปรี๊ดเลย วันนี้นะคะ คุณครูสุกัญญานะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สนุกกันไหมคะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ หาได้ที่บ้านเลยค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ ให้นักเรียนบันทึกลงในช่องที่ 2 ได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นให้นักเรียนบันทึกด้วยนะคะ ว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้ได้อะไรบ้างในช่องที่ 3 ได้เลยค่ะ